โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจี้สาวแบสาวสาวจีแบ
โอ ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
โอ้ยเหี้ยพวกกูก็ตั้งมันไม่วางวะชี้ดิชี้ชี้ชี้ ดาเมจรุนแรงมากนะ
วิพี่แชทน่ารักจังให้กำลังใจหนูด้วย ถึงแม้น้องเดวจะอ่อน ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบ่ฮัก มิเดลคือที่ หนึ่งในใจใช่ไหม number one only เท่านั้นอุ้ยน่ารักอ่ะ ถึงเดวจะหัวปูดเดวเดวก็เก่งเสมอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่เสี่ยวจอดรถให้น้องเดวคุ้มได้ด้วยสิคะ
มาเดี๋ยวพี่พาไปรับ
ได้ไหมครับ
เอา งอนนะเอาเดี๋ยวทำอย่างเงี้ย งอนนะ ไม่ไม่ ถ้าทำอย่างเงี้ย
เปลี่ยนมีคนจะซื้อกล่องตีเยอะเลยเขาบอกเอาอีกห้ากล่อง เอาอีกห้ากล่องอยู่กาลาดกลาง
ห้ากล่องเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะอีกห้ากล่องอยู่กระดาษกลาง
พี่เอาพี่เอาสี่กล่องนะครับ
พี่เอาสี่กล่องใช่ไหมคะ
พี่ ได้ครับ
ฮะเอาไปทำอะไรคะ
ส่งของแกงครับ
เขาให้ส่งด้วยเหรอคะ
จองได้ไหมครับ ได้ครับทุกอาทิตย์ครับ
อ่า เขาถ่ายรูปมาอยู่ตู้ดูดวงค่ะ
แลนด์ไหนครับ
แลนเหลือง คนเดิมเลยค่ะ
ทำไมครับ
เร็วๆตอบแชท
ใจดีแหละพี่ใจ
พี่เอาของตีใช่ไหมคะ
ใช่ครับรอรอแป๊บนึงนะครับ
โอเคค่ะ
ไอ ดี หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ด
ใช่ครับ
ฮะไม่ใช่ของโนเหรอ
ใช่ครับรอแป๊บนึงนะ
โอเคค่ะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดพี่ชายกระเป๋าอะไรครับ
หนูเล่นลูกอยู
สี่สิบสามครับ
่
ครับ
ขอบคุณ
ขอโทษ
ขอบคุณครับ
ครับ
นะ
อืมกระเป๋าอะไรครับ
หนูกระเป๋าสองห้าแปดเจ็ดค่ะ อุ้ย อ๋อ ใครยิงอ่ะ
สองห้าแปดเจ็ดใช่ไหมครับเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะแล้วหนูโดนยิงได้ไงเนี่ย พี่เอากี่กล่องคะ
แป๊บนึงนะครับ เอาหกกล่อง
เอาหกกล่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเป็น
เป็นเท่าไหร่คะ
นะ เออ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนี่ค่ะหนูให้หดก่อนแล้ว
โอเค
เจ็ดแสนแปดค่ะทั้งหมด
อะไรนะครับ
ครับ
หนูกระเป๋า สองห้าแปดเจ็ดค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ครับไม่เป็นไรครับ
สองห้าแปดเจ็ด
โทษโทษครับ โทษครับครับ
เข้าไหมครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
พี่ไปต่อยเขาทำไม
พี่ไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่ตั้งใจจริงอะ
มือพี่ลั่นครับ จริงครับ หนูรู้จักเหรอครับ
หนูไม่รู้จักค่ะ
คุยเหมือนรู้จักเลยครับขอโทษครับ พี่ชายครับขอโทษนะครับ
หนูไม่รู้จักเพราะว่า เพราะว่า
ตึงเหรอ
ฮะ
ฮะ
ใครตึง
ขอโทษครับ วันนี้พี่เกี้ยวกาด
พี่พี่ปรับลำคอหน่อยค่ะ
อุ้ยตะกี้มันบู๊เหรอครับขอโทษครับ
ไม่ใช่มันเบาค่ะ
อ๋อโอเคดีแล้วครับที่มันเบาเมื่อกี้พี่ตะโกนครับ
พี่ศูนย์เหรอ
โอเค พี่อยู่นับมาเลย พี่พี่พี่เบียร์มันเนี่ยวิ่งใส่ได้หมดอ่ะ
<laughs> ใส่ได้หมดอะ
เราเล่นครับเราเล่น หนูเหมือนรู้จักเขาเลยอะครับ
หนูไม่รู้จักค่ะก็ตอนแรกเขาก็ซื้อของหนูไปแล้วไงคะตรงเลเบลที่พี่พาหนูไป
น้อง
คนคนเดียวกันค่ะ
ทำไมเขาถึงซื้อกับหนูอีกอะครับ
ไม่รู้ค่ะน่าจะตีไม่ติดหรือเปล่า แต่เขาซื้อห้ากล่องเองนะคะครั้งนี้ ตอนแรกเขาซื้อสิบกล่องเอ้ยหกกล่อง ซื้อหกกล่อง แล้วจะมีเงินแค่นั้นมั้ง เดี๋ยวเขาก็ไม่ตีไม่ติดเดี๋ยวเขาก็อาจจะมาซื้ออีกค่ะ
ไม่เอาของที่อยู่กับพี่ขายเหรอครับ
เอาค่ะ
ตั้งสามสิบกล่อง